อ๋อของโรงเรียนไงเนาะเขาทำเป็นแบบ
เปิดเพลง
แปลงเกษตรนะเนาะ
อ๋อตรงนี้เป็นที่ของวัดเลยฮะ
ของวัดเมื่อก่อนเป็นของวัดเนอะแต่ตอนนี้เขา
อ๋อตรงนู้นก็เป็นโรงเรียนของวัดใช่ไหม
โรงเรียนวัดแต่ว่าตอนนี้เขาก็ย้ายเป็นของโรงเรียนไว้ยังไงลุงหนาก็ไม่ค่อยมันจะรู้เรื่องราวตรงนี้ละเอียดเนาะ
อ่า อืมนะฮะอันนี้ก็หลวงพ่อส่วนเนี่ยท่านจะ
ตั้งแต่
สร้างตรงนี้ให้เป็นโบสถ์หลังใหม่ แต่ว่าบังเอิญท่านสิ้นบุญ
ใช่ใช่
ไปซะก่อนก็เลย ยังไม่เสร็จนะฮะก็ พามาเที่ยวชมนะฮะน่าเสียดายนะหลวงนะ
แล้วเสียดายตรงนี้เขาบอกว่าคนมาช่วยกันเยอะพวก กรมชลประทานพวกอะไรพวกนัก พวกอะไรนะพวกนักโทษมาช่วยแกอะไรเงี้ย
โอ้โหลูกศิษย์ลูกหาก็มาช่วยกันเยอะ
มาช่วยกันเยอะ
อืม
พระที่ว่าวงมาบวชก็มาช่วยกันเยอะ
น่าเสียดายมาก
เยอะ
นี่ฮะมี พระสังกัจจายอ้าวแล้วทำไมมีเด็กหัวทิ่มลงมางั้น
นั้นที่ว่านะจะเกิดจากการที่ว่า
<laughs> เราไปดูหน่อยแล้วกัน
นะจะโดนอะไรกระทบ
เหรอ อ๋อมีหมาด้วยมีหมาเฝ้าให้ด้วย
หายมากตรงๆก็เลี้ยงไว้
หมานี่มันพอที่จะรู้จักหลวงน้าไหมฮะเนี่ย
เพราะว่าเจ้าของเขาก็ไปเอาข้าวที่ว่าพวกพระทุกวันแหละ
โอ้ กลัวมันไม่รู้จักหลวงน้ามันจะไอ้นี่เอา
<laughs> ตรง อายุมากแล้วบอกคนเลี้ยงอ่ะ
โอ้เหรอ
ใช่ เขามา
โอ้นี่ พระสังกัจจายนี่ก็ปั้นได้สวยนะ โอ้น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งเลยนะเนี่ย
คือว่าน่าจะเกิดอะไรกระทบเกิดอารมณ์
แล้วก็ เด็กที่ปีนป่ายอยู่นี่ก็ทรุดโทรมโอ้เสียดายมากเลยเนี่ยเพราะเขาปั้นไว้อย่างสวยเลย
ด้วย
น่าจะมีโครงการยกไป ที่ใดที่หนึ่งก่อนนะ
แต่ปั้นไว้ช่วยเนาะ
เนี่ย ปั้นไว้สวยมากเลยฮะ
ขึ้นแบบปะ
ดูดิโอ้โหหัวไม่อยู่แล้ว
หากนะจะเกิดจากการชำรุดอะไรสักอย่างกระทบ
เนี่ยโอ้ ปั้นไว้อย่างดีเลยอะนะ โอ้โห เดี๋ยวผมเดินดูรอบหน่อยฮะต้นโพเริ่มขึ้นคุมแล้วนี่ปล่อยไว้ประมาณ 10-20 ปีนี่เป็น
ก็จะมองดูเป็นศิลปะอย่าง
<laughs> เป็นต้นโพคุมหมดแน่เลย นะฮะ โอ้โห น่าเสียดายนะ อันนู้นอันองค์นู้นก็สวยนะหลวงนะแต่ว่าก็ยังไม่ละเอียดเท่าองค์นี้
ใช่
อ๋
ตรงนี้ก็นะจะมีคนมาทุบน้ำเต้าออก
อมาเอาของ
เนี่ย
แต่เขาไม่ได้บรรจุอะไรไว้หรอก
ไม่รู้ครับเพราะมันรอยทุบแตกไปทุบไอ้ตรงกลมๆมันให้ไป
โอ้น่าเสียดาย
แต่ลุงหนาเองก็ไม่ค่อยได้เข้ามาแล้วเข้ามาที่ว่ามาพระศิลาแรงไปแล้วพระเก่าพระแก่ที่ก็มาไว้เนี้ย
พระประธานเก่าของทางวัดป่าไก่
พระประธานเก่า
โอ้ใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่
โอ้น่าเสียดายนะถ้าสร้างเสร็จนี่ อลังการเหลือเกิน
ใช่
โบสถ์นะโอ้โห
ใหญ่ใหญ่มาก
เท่าที่เห็นนี่ขี้นกพิราบนี่ หนาเป็นคืบแล้วมั้งเนี่ย <laughs> นะ
เขาไปชมข้างใน
โอ้โห นี่ โอ้ย
ทำมาโอ้โหไม่ได้10 ปีแล้วตั้งแต่แกยังอยู่อ่ะ
โอ้โห ไม่ได้เอาแมสมาด้วยฮะเนี่ย
นะ
<laughs> นู่นเป็นก้อนอะไรฮะ
ขี้นกขี้นก
ขี้นก
ใช้ไม่ใส่ขี้นก
ขนาดนั้นเลยนะฮะ
ใช้ขี้นกมันจะตาเขาไปไหม จะเอาอะไรปิดปากมันไหม
<laughs>
ขี้นก ปิดปากปะ
ขึ้นเป็นจอมปลวกเลยฮะขี้นกโอ้โห ดูนั่นดิ
ขี้นกอะไร
โอ้โหตอนแรกนึกว่าจอมปลวก
ขี้นก
โอ้โห น่าเสียดายมากเลยฮะ โอ้โห มีอีกชั้นด้วย
หายไปชั้นล้างชั้นล้าง
อ๋อมีการมีลูกนิมิตอยู่ด้านล่างด้วย
ใช้เดี๋ยวลงไปชั้นล้างได้
แต่ก็
ปิดจมูกไปก่อน
อ๋อ
ตรงนี้ที่ว่าเขาต้องนำเอาพระไป
นะตรงไหนฮะ อ๋อตรงนี้มาเอาพระไป
ใช้ที่ว่าเอาพระที่ว่านู่นท้ายถ้ำไปอะ
อ่าฮะ
แต่ว่าขอศิลาแดงกันนู่น
เหรอครับอืม
ใช้ ตั้งตรงนี้เป็นพระไอ้ที่ว่า
อ๋อและรูปพีระมิดตรงนั้นล่ะฮะ พอทราบไหมครับเนี่ย เนี่ย
ตรงนี้เขาหลวงพ่อทำแบบ
นะฮะ เนี่ย โอ้ โอ้โห โอ้โหนี่ น่าเสียดายนะ
ใช้ใช้
โอ้โห ถ้าเสร็จนี่ก็ อลังการนะพระประธานก็จะอยู่ด้านบนนู้นนะ
ใช้ใช้ถ้าเสร็จนี้ก็คือจะใหญ่มาก
อ๋ออันนี้ก็อีกองค์หนึ่งก็โมคคัลลาพระสารีบุตร
ในจังหวัดลาลีที่คือว่าใครสู้ไม่ได้
นะฮะโบสถ์หลังนี้นะฮะ
บนตั้งเหนือนะใช้
แต่ไม่เสร็จซะก่อน
ไม่เสร็จใช้ไม่เสร็จ
อืม น่าเสียดาย โอ้โห เราออกกันดีออกไปด้านนี้ดีกว่านะ
ไอ้จะสู้วะโน่นจะลงได้ป่ะได้แต่มันก็ยังมีแดดหน่อย
อืม
ทางนี้ก็ได้ไปไหน
โอ้โห
ก็ไม่ นี่ก็เป็นกระไดน้อย
อืม
มันก็แบบนี้น้อยนะจะเป็นแบบตัวพวกเสือไอ้นี้นะ พร้อมมักม่อมไง
นี่ใครอยากได้ปุ๋ยไป <laughs> ไปลงนี่
ใช่ที่นี่
มา คุยไปได้เลยเนี่ย
เขาไม่นิยมมาพกที่มูลนกไงเนาะ
เออเหรอ
นี่จะเป็นมาพกมูลค้างคาวนะ
อืมไม่แน่นะ
พกอะไรนะโอ้ก็จะค่ายได้ แต่นี่มันเป็นมูลนกพิราบเขาก็เลยแบบไม่เอา
<laughs> อืม นะ โอ้โหน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะเนี่ย ถ้าเสร็จแล้วนี่ยิ่งยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกินนะ
ใช่
ตรงนะ
ยายเขาว่าในจังหวัดลาลี
อื
<coughs> โบสถ์วัดป่าไก่ท้าหลวงพ่อส่วนแกทำเสร็จนี้ยายจริง
ม เหรอฮะ
ก็จะยายฝากเขตอื่นๆเขา
อืม เนี่ยพาเยี่ยมชมโบสถ์ที่
ทำเยอะ
อยู่แล้วไม่น่าจะ เสร็จได้ อันนี้น่าจะเป็นถุงของพระสังฆจายเปล่าเนี่ย
<laughs> รู้แต่ว่า แต่มันก็เหมือนนะเนาะ
ใช่ฮะ
ครับ
โอ้มันกลมๆมี น่าจะเป็นตรงนู้นนะฮะ
เนี่ยพวกเด็กนี่ก็มีคนมาลักตัดนะแก
อ๋อเหรอฮะ
ก็มีอยู่ได้เดือนนะเขาจับได้
โอ้ยังอุตส่าห์มาลักตัดเหล็กอีก
ตัด เหล็กตัดเด็กบ้องอ้อย
อืม อืม
เขาก็จับกันไปพวกกำนันแกมาตุ้มจับกันมั้ง
โอ้เหรอฮะ อ๋อแล้วตรงฐานเจดีย์นั่นนะฮะ
ผ่านไปดิเขาวัดเลยหลวงพ่อแกจะปั้นเป็นเตาหรือว่าอะไรนี่แหละ
อืม
เตามั้งเตา
อ๋อแต่ก็
เราทำไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
อ๋อน่าเสียดายนะเนี่ย โอ้
เตาแต่ว่าทำไม่สำเร็จ
อืม
เริ่มก่อเริ่มปั้น
โอ้พญาเต่าเรือน
เตา
โอ้เป็นเต่านะ
ใช้เป็นเตา
อ๋อ โอ้ระวังนะลงนะนี่
ใช้เด็ก
ข้างล่างเนี่ย โอ้เป็นตัวเต่า
เป็นตัวเตาที่เป็นตัวเตา
โอ้โห
นี่ถ้าปั้นเสร็จก็จะสวยนะ
อืม
นี่ก็จะสวย
อืม ทิ้งร้างเลยอ่ะ
น่าเสียดายเนาะ
โอ้ต้องใช้ความสามารถเป็นอย่างมากเลยนะถ้าจะทำให้เสร็จเนี่ยนะ
โอ้โหวันที่ว่าลงหนาพระ
โอ้
ลงมายอกพี่โจ้
เหรอครับ
กระไดมันสูง
อือหือ พี่นกแล้วน่ะ
พี่นกเยอะมากเลย
โอ้โห โอ้ เอาไปกันดีกว่า โอ้ยนะ ก็เรียกว่า มีอะไรก็ต้องรีบทำอะนะ
ไม่หรอกมากเขาเมื่อก่อนมาลุงหนาก็จะมาบ่อยเหมือนกันนะ
ครับ
จะมาดูไอ้พวกไม้เก่าๆเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ย
อืมเดี๋ยวผมเปลี่ยนแบบนิดนึง
พวกไม้พวก
ลงนะแป๊บหนึ่ง
ก็เล้ากันนะ
โอ้เขาเล่าว่า มีคนมาลักไปฮะ
ใช่
พวกบานประตูไม้เก่าๆที่อยู่ข้างล่างเนี่ย
ก็เอาไป เยอะตอน บางต้นตอนนี้ถ้าว่าใช้การได้ลงหนาก็จะมาชวนพระมายกไปมั้งก็มีอะไรก็มี
อืม
เนี่ยก็เลือกดีว่า
โอ้โห
ใช้ไม่ได้อะไรไม่ได้
ไม้ก็เก่านะเนี่ย
ก็เป็น
โอ้ นี่ลูกนิมิต
ใช้ลูกนิมิตหลวงพ่อท่านทำมา
โอ้นี่ไม้ก็ แสดงว่า ช่วงหน้าฝนนี่ก็ท่วมตรงนี้
แล้วก็หนามก็จะเขาซึมเข้ามา
นะฮะ เขียนไว้ว่าสายน้ำ เดี๋ยวผมดูหินก้อนนี้นิดนึงหลวงนะ
นั่นเป็นลูกนิมิตที่หลวงพ่อทำมา
เนี่ยลูกนิมิตที่ กล่าวว่าเตรียมไว้
ใช่ หลวงพ่อน่าจะทำไว้
น่าเสียดายนะ โอ้โห ประมาณปีอะไรพอทราบไหมฮะที่เลิก ก็หลังจากหลวงพ่อส่วนมรณภาพเลยนะฮะ
ก่อน
ก่อนอีกฮะ
จะทำก่อน ไม่ไปปลูกลุงหนาก็นึกไม่ออกจาก1415เริ่มทำหรือยัง
อ๋อ
หรือว่าหนึ่งยังมั้งประมาณ
ผมเห็นหมานอนอยู่ตรงนู้นนะท่าทางมันไม่กระดุกกระดิกเลยสงสัยมันไม่มีชีวิตอีกแล้ว
ตายมันก็อาจจะตายไปได้ตัวแล้ว
มีฝากระดานอะไรอยู่ตรงนู้นด้วยนะ
เพราะก็ไอ้ที่ว่าเก่าๆหลวงพ่อแกมาเนี่ย
อ๋อ เราไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวรบกวนหมามัน <laughs> มันนอนอยู่งั้นผมว่ามันไม่น่าจะฟื้นแล้วนะ
ใช่ข้างนอกก็นอนตายตัว
เหรอฮะ
นะจะ
อ๋อเมื่อกี้มีด้วยฮะ
นี่เป็นโรคอะไรหรือว่าประมาณเป็นตรง
อ๋อ
ยาบงยาเบื่อเขาหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไง พวก ลวดลาย
ใช่เยอะ
โอ้นี่ เอาไว้ประดับหลังคาเอ๊ะ แล้วทำไมเขาทุบออกหมดเลยฮะใช่ไหม
ไม่รู้ว่าหลวงพ่อแกเอามาก่อนหรือว่าเอามา
อ๋อ
เอานะเอามาเก็บไปเพื่อว่าบูรณะที่ว่าแกทำตรงนี้นะ
อืม
แกมาหมดบุญก้อนเนี่ย
นะฮะสิ้นบุญก่อนก็เลยไม่ได้ทำต่อ
ใช่
โอ้น่าเสียดายอะ
ยาย
คนก็คงสงสัยกันแหละว่าเอ๊ะทำไม ไม่สร้างต่อหรือว่ายังไงอะนะ
ครับ
ข้างบนนี้ต้นไม้ก็ขึ้นแล้วเนอะ
ขึ้นแหละ
ต้นโพอะไรหลวงนะ
ใช่ใช่แล้วก็
อ๋อ
นี่ต้นเริ่มใหญ่
เสียดายหลวงนะไม่ได้เป็นพระเกจิอะไรนะไม่งั้นก็จะมีวาสนา
ใช้วัฒนาลงหนัง
สร้างต่อ
คงไม่ถึง
อ๋อคงไม่ถึงนะ
ไม่ถึงใช้เงินเยอะ
ไป เราไปโบสถ์นู้นดีกว่า <laughs> น่าเสียดายนะ
หลวงพ่อก็ทำไปเยอะ
อ๋อ แล้วนี้อะไรฮะต้นโพ
ต้นโพนี่ก็ต้นโพเก่าตอนนี้เขา
นี่เหรอครับ
มาตัดไปตัดมาก็เลยแตกเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
โพเก่าของหลวงพ่อนี่แหละ
เหรอครับ
โคนใหญ่อะนะใหญ่ก็มันเป็นใหญ่
อืมปวกขึ้นแล้ว
ใช่ใช่นานแล้วเนาะอายุนานมาก
โอ้โห เนี่ยเสียดายพระสังฆจายสององค์แล้วนะแต่ถ้าจะเคลื่อนย้ายนี่ก็จะใช้งบประมาณเยอะอีกอ่ะ
เยอะนู่ โหเยอะมากเลย เยอะ
เออผมก็เอ๊ะมีนกเกาะอยู่บน ไหล่พระสังกัจจายหรือเปล่าไม่ใช่เด็กหัวทิ่มลงมา
ใช่
<laughs> ปีนหัวทิ่มลงมาเลยอ๋อ อ๋อไปเรากลับวัดดีกว่าหลวงพี่เอ้ยหลวงนาตุ๊กอ๋อนุ่นแทงน้ำเขาก็เตรียมไว้
เตรียมไปหมดพอกระตันได้หมด
อืม
ไอ้ตันได้หมด อันนี้สระน้ำเนี่ยพอท่านก็ขุดไว้
น่าเสียดายว่ะ อ๋อมีสระนู้นเนี่ย
เนี่ยสระน้ำเนี่ยละหลวงพ่อท่านขุดไว้
แล้วอันนี้เตรียมไว้ทำอะไรครับเนี่ยตรงนี้
นี่นะจะทำล็อกอะไรก็เทข้านไปทำล็อกอะไรไม่รู้
โอ้เนอะ
นี่ก็เทข้านมันเลย
โอ
อาจจะเป็นลานข้างหน้าหรือว่าอะไรศาลาสักอย่างนะ
้ อืม
เพราะว่าข้านจะแข็งแรงมากเลย
อืม
เทพื้นมีอย่างโน้นข้านแข็งแรง
ใช่ใช่ใช่ โอ้น่าเสียดายนะ
นี่ก็แทงนำแกก็
เนี่ย ข้างบนทำไว้อย่างดีมีห้องอะไรด้วยนะ
มีห้อง
เคยขึ้นไปไหมข้างบนนู้นน่ะ
ไม่เคยขึ้น
นะฮะ ข้างหน้าข้างหลังเลยนะเป็นห้องเลยอ่ะ
ใช่ มีห้องมันแบบแผ่นก็มาอย่างเงี้ยนะ
อ๋อเราจะขึ้นไปได้ยังไงอะนะ
แผ่น แล้วมันก็ต้องขึ้นไปสู้ไงเพราะเล็กมันยังขึ้นสู้อะเนาะ
ใช่ใช่โอ้
แต่ถ้ามันก็ว่าเสร็จช่วยคือจะช่วยที่สุดในจังหวัดอะ
อืม
คือจังหวัด คือช่วยที่สุดในจังหวัดนี้
น่าเสียดาย
เนาะใช้งบประมาณอีกเยอะ
อืม อืม
ใช่ก็เลยต้องหยุดไป
อ่า
หาอย่าง
ก็พามาดูกันเนี่ยเพราะว่าแสดงว่าบารมีของท่านในสมัยนั้นเนี่ย คงเยอะอยู่นะถึงได้สร้างได้ขนาดเนี้ยนะสระน้ำนี่ก็ขุดไว้
เยอะ ขุดไว้เนี่ย แข่งเชิงนี่ก็ทำกันไว้
ท่านเตรียมไว้หน้าแล้งนะฮะเนี่ย
น้าแหลงที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย
อ่า
มาดูได้ค้าไปถูกไหมรถมา
เอารถมาเลยนะ
เมื่อก่อนลงหนาเด็กๆลงหนาก็มาตักน้ำที่นี่แหละ
เหรอฮะ
พอดีตรงนี้เมื่อก่อนรกมากกันนี่ก็เลยเอาคนพกพม่ามาช่วยตัด ไปพอตัดไปพอดี
อืม
ผู้นำที่นี้คือนายกที่เนี้ย
ค่ะ
ท่านก็เลยเอาแมคโครมาเคลียร์ให้ มาเกลียร์มันก็เลยไปมองสะอาดตาอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
นายกก็สั่งลูกน้องแกหาแมคโครมาเกลียร์แต่ว่าก่อนนั้นนั่นเป็นต้นไม้ลูกหนาก็คือว่านำคนพกพม่ามาช่วยฟันก่อน
อันนี้เขาสูบน้ำไปใช้หรือเปล่าฮะใช่ไหม
อันนี้โรงเรียนเราสูบน้ำไปรดยา
อ๋อก็ดีนะก็ดีอ่าได้ใช้ประโยชน์ไง
นะ เมื่อก่อนพระเพิ่งก็ใช้น้ำบ่อนี่แหละ
เหรอครับ
ลงหนาเด็กๆก็ใช้น้ำบ่อเนี่ยตรงนู้นตรงสะพานนู้นเป็นสะพานไม้
อืมอ๋อนู่นนะ
เป็นจะ จะเป็นสะพานไม้แต่รถดุนแล้วโอ้ก็จะแตกตรงนั้นเยอะ
อืม
องแตกนั่นเยอะ แต่ว่าน้ำนี้จะใส่กว่านี้
นะ
น้ำจะใส่กว่านี้เราคือจะสะอาดกว่านี้
อื
สะอาดกว่านี้เพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้ใช้มั้งใช้มั้งไม่ใช้มั้ง
ม อืม
มันก็เลยเป็นการที่ว่าเหมือนเรา ไม่ค่อยได้ดูแลรักษาบองเนี่ยแต่ว่าสมัยก่อนโอ้ยน้ำไส้เป็นตัวตั๊กแตนเลย
อืม เหรอ
ใช้น้ำไส้ตอนเด็กๆกันนะตอนเด็กๆนี่ก็ดีว่าเนี่ยลงหนาเอาพม่ามาฟันต้นไม้ออกก่อนเนอะพอดีท่านนายกที่นี้ท่านก็เลยเอาแมคโครมา
อ๋อ โอ้ อืม
จกให้คือล้อบอเนี่ยมันก็เลยมองสะอาดหูสะอาดตาไปโยม
อืม
อันนี้ถ้าไม่ได้พม่าแล้วก็ไม่ได้นายกเข้ามานั้นให้มันก็จะดูอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม
มันก็ จะรกมากจะเป็นต้นกระถินเต็มไปหมดอะล้อบอนี่แหละ
นะฮะ
พอดีมาช่วยกันอะไร
อ๋อ
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาสั่งให้มาช่วยกันพอดีนายกแกก็เลยแบบมีอะไรที่ว่าจะมาทำตรงนี้ช่วยเพิ่มมันก็เลยมองสะอาดสะอาดทู่สะอาดตาไป
อืมนะโอ้โห เสียดายโบสถ์ นะแต่ว่าตอนนี้หน้าที่ของหลวงน้าก็คือทำ โบสถ์หลังเก่าให้รุ่ล่วง
ใช่ หน้าที่ของหนาก็ กิจของหนาก็คือภาระของหนาก็คือภารกิจก็คือว่าต้องซ้อมแซมพระอุโบสถให้มันเท่าที่ว่าหลวงหนาทำได้ ใช้เท่าที่หลวงหนาทำได้
อืม นะ
ทำก็ยังไม่รู้ว่าจะทำได้สักเท่าไหร่
ครับ
เรายังไม่รู้ว่าสิ่งใดมันจะเกิดขึ้น
อืม
เราก็ดูหลวงพ่อส่วนท่านเป็น
ตัวอย่าง
ตัวอย่างไว้เป็นอนุสรณ์ไว้
อืม
คือว่าก็ทำให้ดีที่สุดอะ
ครับ
วันพรุ่งนี้อะลุงหนาไม่รู้ว่าจะเป็นไรแต่วันนี้ลุงหนา ก็ได้ทำในสิ่งดีๆที่ว่าลุงหนาพอทำไหว พอทำไหวก็ทำไป
อืม ครับ
ทำเป็นเพื่อพุทธบูชาของพระพุทธศาสนาได้สืบต่อไปต่อเด็กรุ่นภายภาคหน้าเนอะ
นะฮะก็เรียนเชิญกันมา ร่วมทำบุญที่วัดป่าไก่นะฮะบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถหลังเก่าของวัดป่าไก่กันนะฮะคลิปนี้ก็ กราบ ขอบพระคุณหลวงน้าตุ๊กนะฮะหรือว่าพระวันชัยวรชโยแห่งวัดป่าไก่แต่เพียงเท่านี้นะครับสาธุครับ
จ้าเจริญพรครับ
ขอบคุณทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ